นี่จะเป็นคน นำ ยืดเหยียด หัวไหล่นะคะพวกป้องกันไหล่ติดแล้วก็ในขณะยืดเหยียดเราก็จะมา ตามรู้ตามดูเวทนานะคะ ผ่านการยืดเหยียด แล้วก็ เราก็จะ มาสังเกตดูการดูไตรลักษณ์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะนำดูไตรลักษณ์นะคะ วันนี้ทำท่าง่ายๆ3ท่าสัก 3-4 ท่านะคะท่าแรกนะคะ ท่าแรกเราจะมายืดผ่อนคลายหัวไหล่ก่อน นะเดี๋ยววันนี้ในการยืดเหยียดเนี่ย เราก็จะดูการยืดเหยียดที่มันเป็นทีละขณะนะคะเพื่อเราจะตามดู การเคลื่อนและการหยุดนะคะแล้วก็ดูอาการหนัก ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละขณะตั้งแต่มันเริ่มยกขึ้นว่ามันดูว่ามันหนักตรงไหนนะคะ แล้วเวลาถ้าเราถึง หนักที่สุดแล้วเรายืดเหยียดตึงที่สุดแล้วให้สังเกตอาการที่มันตึงว่ามันตึงตรงไหน และเราผ่อนคลายดูอาการหนักมันหายไปตอนที่เราผ่อนคลาย ลดไต่ระดับลงมาจาก หนักไปหาเบาและเบาไปหาหนักทีละขณะนะคะ แล้วเวลาเราสังเกตเนี่ย ตรงที่เรายืดเหยียดมันจะตึง แล้วก็ให้สังเกตตรงส่วนอื่นของร่างกายด้วยเหมือนกับว่าถ้าเรายืดหัวไหล่ เราก็สังเกตรู้ที่ก้นที่เรานั่งปลายเท้าศีรษะแกนกลางลำตัวตัวเราต้องไม่หายนะคะ เรียกว่าการกระจายสัมปชัญญะนะไม่เล็งนะ แต่ถ้าตรงที่เรายืดเนี่ยเราจะรู้สึกตึงแต่ตรงอื่นต้องไม่หายตัวไม่หายนะคะ โดยใช้การสังเกตก็คือใช้ตาในสังเกตนะคะตานอกเราก็มองไปข้างนอกสบายๆรู้แบบผ่อนคลาย สังเกตว่าเรายังรู้อยู่ไหมเรารู้หรือเราเห็นนะคะ คือมีผู้รู้อยู่หรือเปล่าหรือว่ามีผู้เห็นอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ท่าแรกนะคะจะเป็นท่ายืดหัวไหล่นะคะเราเอาสองมือประสานกันไว้ด้านหน้า นะคะแล้วเราก็จะบิดฝ่ามือออกด้านนอกค่ะเหยียดออกไป ทีนี้เราจะยกแขนขึ้น5ระดับเอา5ระดับนะคะสังเกต จังหวะที่1จนถึงจังหวะที่5นะคะทีนี้เราแค่ยืดฝ่ามือนี่เราก็จะเห็นตึงที่ท้องแขนละแม่เล้งตึงไหมตึงที่ท้องแขนไหม
ตึงค่ะตึงค่ะ
ให้สังเกตอาการตึงนะคะแม่เล้งสังเกตก้นด้วยรู้ที่ก้นด้วยแม่เล้งรู้ที่ก้นไหม
ค่ะ แข็งค่ะ
ก้นนั่งอยู่ก้นรู้สึกหนักเนาะแม่เล้งเนาะถูกไหมแขนก็รู้สึกหนักนะทีนี้ก้นก็ไม่หายหัวไม่หายนะเราจะยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ5จังหวะนะคะดูอาการหนัก
รู้ ใช่ ใช่
ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะเริ่มค่ะ1เคลื่อนแล้วก็หยุด1ดูหัวไหล่ของเราดูท้องแขน ดูฝ่ามือที่ถูกยืดนะคะตอนนี้มันเริ่มหนักเบาๆที่ท้องแขนแต่ก้นไม่หาย เคลื่อนแล้วก็หยุดค้างไว้ 2ดูน้ำหนักที่แขนเทมาที่หัวไหล่ ที่ก้นที่หลัง 3ยืดขึ้นนิดนึงเห็นความตึงที่ไหล่เพิ่มขึ้นท้องแขนน้ำหนักเทที่หัวไหล่ที่หลังที่ก้น 4นิดนึงเดินมาตึงที่หลังตึงที่ไหล่ 5ยืดให้สุดเลยค่ะไว้ตรงนี้ สัก2ลมหายใจ แม่เล้งเห็นตึงที่หัวไหล่ไหม
เห็นค่ะ
ก้นแม่เล้งหายไหมแม่เล้งรู้สึก
ไม่หายค่ะ
ก้นไม่หายนะ ทีนี้แม่เล้งดูการหนักที่หัวไหล่นะแล้วเราก็จะลดแขนลงมา5ระดับนะคะดูอาการ
ค่ะ
ความหนักที่แขนมันว่าหายไปจังหวะแรก ลดลงแขนลงมา5ระดับค่ะ5ค้างไว้
อ่า
แม่เล้งเห็นหนักมันคลายหายไปไหม
เห็นค่ะ
เอาดีค่ะ4คือมันหยุดลดลงมาอีกแม่เล้งเห็นหนักหายไปอีก1ก้อนไหมคะ
อืม เห็นค่ะ
3หนักเริ่มคลายละ2ลดแขนลงมาอีกแขนเริ่มเบา1วางแขนลงมาค่ะเห็นความหนักที่แขนหายไปไหมคะ แขนเบาสบาย
เห็นค่ะ
แม่เล้งเห็นเนาะแม่เล้งเห็นแล้ว
เห็นค่ะ
ทีนี้เราจะทำอีกสัก2รอบนะคะท่านี้นะคะ ในขณะที่เราเริ่มทำเนี่ยเวลาเรา เห็น หนักที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเรียกว่า หนักเนี่ยเวลาเรายกขึ้นในแต่ละขณะเราก็จะเห็นว่าหนักมันเปลี่ยนจาก น้อยไปหามากเรื่อยๆใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอนิจจังนะมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆความหนักเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วเวลามันหนักเพิ่มขึ้นเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนแปลงไปเวลาเรายกแขนแต่ละท่าเนี่ยความหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้เรียกว่าเห็นทุกข์นะคะ แล้วว่าเรายกไปเรื่อยๆอ่ะความทุกข์นี่มันไม่คงที่มันเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆเรียกว่าอนัตตานะคะ มันยากที่หนึ่งนะไม่เรียนอีกก่อนนะเอาใหม่นะ ค่อยเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปนะคะทีนี้ท่าที่สอง รอบที่สองนะคะประสานมือไปที่หน้าอก เปลี่ยนบิดฝ่ามือออกค่ะ เหยียดฝ่ามือออกไปด้านหน้านะคะเห็นความตึงที่ฝ่ามือหัวไหล่ นี้เราก็รู้ที่ก้นที่หัวด้วยนะคะส่งสายตาข้างนอกรู้แบบตาในรู้ความหนักความเบาสบายยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ5จังหวะนะคะเริ่ม1 เคลื่อนแล้วหยุดหนึ่งดูอาการหนักที่หัวไหล่แขนนี่เริ่มเห็นอนิจจังละ ทุกข์ที่มันเพิ่มขึ้นมันเปลี่ยนแปลงไป สอง เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมคะเวลามันเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งเนี่ย มันมีความหนักที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เรียกว่าทุกข์ สามยกขึ้นอีกนิดนึงเห็นความหนักที่หัวไหล่มากขึ้นน้ำหนักเทที่ก้น สี่ดูความตึงอีกก้อนหนึ่งเริ่มมากที่หัวไหล่หลังส่วนบนสะบัก ห้ายืดให้สุดค่ะเห็นความตึงของไหล่หลังน้ำหนักเทที่ก้นก้นไม่หาย ทีนี้เราเห็นหนักที่สุดละ จริงๆถ้าเราไม่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นหนักอาการหนักเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมแม่เล้งแต่เวลาเป็นเรามีตัวตาในสังเกตว่ามันหนักอะเราจะเปลี่ยนแปลงไปบำบัดทุกข์ไม่ให้มันเป็นอนัตตาแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นให้มันเป็นปัญญานะคะ ลดแขนลงมา5จังหวะ ดูน้ำหนักคลายเป็นเบานะคะ5ดูหนักว่าหายไปชัดๆหนึ่งก้อน 4เห็นหนักก็ลงไปอีก 3เห็นหนักก็ไปอีกหนึ่งก้อนนี่ดูกลางๆตรงนี้เป็นกลางๆน้ำหนักไม่เบาเกินไป 2ลดลงไปอีกหนึ่งก้อนหัวไหล่ของเราเบาลง 1ผ่อนคลาย เราไปรอบสุดท้ายนะคะ ประสานมือกันไว้ด้านหน้า บิดฝ่ามือเหยียดฝ่ามือด้านหน้า เห็นไหล่มันตึงยืดคอผ่อนคลาย ก้นไม่หายปลายเท้าไม่หาย รู้ที่หัวด้วยนะคะเรียกว่าสัมปชัญญะสัมปชัญญะนะคะแต่เห็นอาการที่แขนตึงชัด เราเห็นอาการที่แขนตึงชัด แล้วเรารู้ที่ก้นด้วยเรารู้ศีรษะรู้ปลายเท้าทีนี้ยกแขน ขึ้นเหนือศีรษะ5จังหวะค่ะเริ่ม1เคลื่อนแล้วหยุด รู้ความตึงที่หัวไหล่ระดับที่1เบาๆที่มันเกิดขึ้น2ไหล่หนักเพิ่มขึ้น3ดูน้ำหนักที่เทมาหัวไหล่ที่มันหนักตึงเพิ่มขึ้นน้ำหนักที่ก้น มากก็มากขึ้นตามนะปลายเท้าไม่หายหัวไม่หาย4เริ่มตึงมาที่ไหล่ที่สะบักที่หลัง5ยืดให้สุดเลยค่ะของใครของมันเอาที่เราไหวนะคะจะเห็นอาการหนักของไหล่มากที่สุดเลย ทีนี้ตาในเราเห็นแล้วมันหนักมากเราจะไม่ทนให้มันหนักต่อไปนะคะเราจะเปลี่ยนไปเอาหนักออกนะคะบำบัดเอาทุกข์ออก ลดแขนลงมา5จังหวะดูอาการหนักคลายเป็นเบาชัดๆนะคะ5ดูมันหนักว่าหายไป สี่ความหนักที่แขนเบาลงมาอีก สามดูกลาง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 นี่คือมันไม่หนักไม่เบานะไม่เลี้ยงเห็นไหม หนักก็ไม่ใช่จะเบาก็ไม่ใช่แต่ว่ามันพอทนได้นะไม่เลี้ยงใช่ไหม สี่สาม สอง มันเบา มาอีกขึ้นหัวไหล่ หนึ่งผ่อนคลายเห็นหนักหายไป แม่เลี้ยงนี่เห็นตลอดไหม1 ถึง 5
เห็นค่ะ
แล้วเห็นถึงห้าถ้าเราเห็นตั้งแต่1 ถึง 5เนี่ย เรียกว่าเรามีสมาธิละตามดูตลอดเลย
ใช่ค่ะ
เรามีสมาธิเราตามดูตลอดแต่ว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของความหนักทีละขณะทีละขณะ เนี่ยมันเป็นเราเห็นมันตลอดเลยเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง อนิจจังก็จะเปลี่ยนเป็นศีลอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยใจมันไม่คิดใจมันไม่ไปไหนใจมันอยู่กับ การเคลื่อนการอยู่ดูเวทนาตลอดเนี่ยเรียกว่าอนิจจังเปลี่ยนเป็นศีลทุกขังหมายความว่าความหนักที่มันเพิ่มขึ้นแต่ละขณะแต่ละก้อนเนี่ย มันหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมไม่ได้มาเลี้ยงตามเห็นตั้งแต่1 ถึง 5เนี่ย เราเห็นทุกข์ที่มันทุกข์ตลอดเลยเห็นตามไปเรียกว่าเรามีสมาธิมันเป็นสมาธิเพราะว่าเราเห็นมันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ คำว่าเปลี่ยนอนัตตาให้เป็นปัญญาอย่างที่ยูบอกเมื่อกี้แทนที่เราจะให้มันหนักเพิ่มขึ้นด้วยหนักจนเราแบบไม่ไหวเราไปเห็นแล้วเราเปลี่ยนแปลงแล้วบำบัดออกเนี่ย เราเห็นหนักดับไปชัดๆเนี่ยเรียกว่ามันเรามีเห็นมีปัญญาเนี่ยเป็นปัญญาเนี่ยค่ะไม่ได้ อ่ะทีนี้เราจะทำท่าที่สองนะคะเอามือสองข้างประสานกันเนี่ยค่ะ แล้วเราก็โยกเอาไปวางที่ท้ายทอย ได้ไหมเนี่ยเก่งมากไม่ได้
ได้ค่ะ
โอเคทีนี้เราจะยืดหัวไหล่นะคะทางซ้ายก่อนเราจะเอาแขนซ้ายแขนขวาดึงมือซ้ายนี่ดึงขึ้น5จังหวะเห็นไหมไม่ได้เห็นยืดดึงไหม หนึ่งเอาขวาดึงซ้ายไหล่ซ้ายมันจะยกขึ้น
ไหลไหลซ้ายลักคืนเนาะค่ะ
สอง ใช่ สามยกขึ้นอีกดึงอีก สี่ ห้าจะเห็นอาการตึงที่หัวไหล่ที่สะบัดตึงมาถึงสีข้าง ก้นไม่หายนะคะลำตัวแกนกลางศีรษะรู้อยู่ปลายเท้าไม่หายกระจายสัมปชัญญะด้วย
ค่ะ
ทีนี้เราจะคลายออกค่ะดูหนักคลายเป็นเบาชัดๆแต่ละขณะนะคะ ห้า เบาแขนนิดนึง ลดระดับซ้ายลงมาผ่อนมือขวาเห็นหนักว่าหายไปชัดๆสี่ ลดแขนซ้ายลงมา สามดูกลางกลาง สองเริ่มเบา หนึ่งกลับมาในท่าปกตินะคะทีนี้เราจะเอาใส่มือซ้ายดึงแขนขวาบ้างนะคะยืดหัวไหล่ยืดสะบักสีข้างด้านขวา ก่อนทำเรากระจายสัมปชัญญะด้วยรู้แกนกลางลำตัวก้นไม่หายปลายเท้าไม่หายปลายเท้าเราก็รู้อยู่นะแม่เล้ง
ค่ะรู้อยู่ค่ะ
ทีนี้เราจะดึง5จังหวะนะคะเริ่มซ้ายดึงขวาค่ะยืดแขนขวาบ้าง หนึ่งขึ้นแล้วหยุดค้างค่ะ
ซ้าย
แม่เล้งเห็นเมื่อกี้มันเบาอยู่ตอนนี้เริ่มหนักแล้วใช่ไหมแม่เล้งเห็นมันหนักขึ้น
เห็นค่ะ
ไหมนี่
เห็นค่ะ
จางนะเห็นตอนนี้จางเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มหนักเป็นทุกข์ละ สองดึงไปอีกก้อนหนึ่ง เห็นทุกข์เพิ่มขึ้นไหมคะแม่เล้งเห็นหนักเพิ่มขึ้น
เห็นค่ะเห็นค่ะหนักขึ้นค่ะ
หนักขึ้นนะสามดึงมาอีกก้อนหนึ่งนี่เห็นหนักอีกแบบที่สาม ยังพอทนได้อยู่เป็นหนัก สี่ดึงมานิดนึง เริ่มหนักมากแล้ว แต่ว่าตึงสีข้างด้วยนะคะ ห้าดึงให้สุดเลยค่ะเห็นอาการหนักที่สุดที่หัวไหล่ ยืดคอไว้ยืดศีรษะดันแขนไปด้านหลังค้างไว้หนึ่งลมหายใจ เห็นอาการหนักชัดๆแล้วเราก็ดูว่านอกจากหนักหัวไหล่แล้วมันหนักสีข้างไหม แล้วก็ฝั่งซ้ายแขนซ้ายที่ดึงเนี่ยมันไม่หนักใช่ไหมมันยังเบากว่าใช่ไหมแม่เล็ก
ค่ะ
แล้วว่าเราเห็นสองข้างเราเห็นของคู่นะข้างขวาหนักแต่ข้างซ้ายเบานะสังเกตด้วย ทีนี้เราจะคลายแขนขวาลงมา5จังหวะดูหนักคลายเป็นเบานะคะ5ดูหนักว่าหายไปชัดๆหนึ่งก้อน 4ดูหนักหายไปหนึ่งก้อนคลายแขนลงมา3ดูข้างกลาง2 1เห็นหัวไหล่ขวาสบายละ ทีนี้อีกรอบหนึ่งนะคะเอาขวาดึงซ้ายนะคะก่อนทำกระจายสัมปชัญญะรู้ที่ก้นรู้ปลายเท้ารู้ศีรษะนะ ไหล่หัวไหล่สองข้างตึงเบาๆ ทีนี้มือขวาดึงซ้ายค่ะซ้ายจะถูกเหยียดนะคะเริ่มค่ะ หนึ่งขึ้นแล้วหยุดค้างไว้เห็นอาการหนักเพิ่มขึ้น นี่อนิจจังเกิดขึ้นอ่ะพอเรามาอนิจจังเกิดปุ๊บทุกทันทีหนักเพิ่มขึ้นนะคะ สองอนิจจังอีกทุกเปลี่ยนแปลงไปเป็นเพิ่มขึ้น สามดูหนักเพิ่มขึ้นอีกในระดับที่สาม แต่ว่ามันไม่ได้หนักแค่หัวไหล่เริ่มตึงที่สีข้างแต่ฝั่งขวาเนี่ยมือขวาแล้วก็รู้อยู่นะแม่เล้งรู้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ รู้อยู่
สี่ดูมันหนักเพิ่มขึ้น เริ่มเป็นทุกข์มากนะ ห้า มือขวาดึงแขนซ้าย ดูอาการหนักที่สุดศีรษะดันไหล่ไปด้านหลังยืดอกไว้ ก้นไม่หายนะคะเห็นว่าซ้ายหนักแต่ขวามือขวาก็รู้อยู่นะคะเบากว่า ทีนี้เราจะเปลี่ยนแปลง ทุกข์มากให้ลดลงไปปรับเวทนาออกนะคะแต่เราจะไม่ให้มันเป็นอนัตตาให้มันหนักไปเรื่อยเราจะใช้ตาในนี่แหละสติสัมปชัญญะปรับจากความหนักเป็นเบาแต่ว่าเราต้องเห็นกระบวนการที่ถูกปรับออกนะคะ ทีนี้คลายไหล่มาค่ะหนึ่งจังหวะห้า เพื่อแล้วหยุด เห็นหนักคลายไปชัดๆนี่ เปลี่ยนหน้าตาให้เป็นปัญญา สี่ดูหนักหายไปหนึ่งก้อนนะฮะ สามดูกลางกลาง สองดูมันเบาอีกหนึ่งก้อน หนึ่ง คลายค่ะ อย่างนี้ซ้ายดึงขวาบ้างรอบสุดท้ายของท่านี้นะคะ เริ่มค่ะ เอายืดแขนนะคะเอามือซ้ายดึงแขนขวาขึ้นหนึ่ง นี่ ดูความหนักที่เกิดขึ้นเบาๆด้วยหัวไหล่ สองดูความหนักที่เกิดที่เพิ่มขึ้นอีก มันหนักขึ้นเรื่อยๆมันไม่หนักเท่าเดิมแสดงมันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมแม่เล้ง เริ่มเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเรียกว่าอนิจจังเปลี่ยนเมื่อไหร่เปลี่ยน เมื่อไหร่ทุกข์เพิ่มขึ้นหมายความว่าทุกข์มันก็หนักอีกหนึ่งก้อน สาม ดูหนักเพิ่มขึ้นอีก ด้านศีรษะเอาศีรษะด้านไหล่ไปด้านหลัง ก้นไม่หาย สี่ หนักเพิ่มขึ้นอีก ห้า ดึงไม่สุดดูความตึงที่หัวไหล่ แทนที่มันจะหนักมากที่สุดแล้วเราจะให้เราปล่อยมันไปให้มันเดี๋ยวมันก็จะทำร้ายร่างกายเรานี้เราก็จะเปลี่ยน ความหนักที่มัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้ตัวเราไปเห็นละตาในไปเห็นเราจะบำบัดเอาความหนักออกเปลี่ยนหนักให้มันคลายเป็นเบานะคะ ห้า ดูหนักว่าหายไป บำบัดความหนักออกไปเห็นหนักว่าหายไปชัดๆสี่ดูกระบวนการที่หนักค่อยๆคลายไป สามดูกลางๆ สอง หนึ่ง ลดแขนสองข้างลงมาค่ะเบาสบาย ทีนี้ท่าต่อไปนะคะท่านี้ง่ายๆไม่ยากเดี๋ยวทำท่านี้กัน ยืดหัวไหล่ ด้านหลัง สะบักขวาขึ้นมาก่อนไปด้านหน้า
เปิดค่าลมเนี่ย
เอามือซ้ายเนี่ย ไป ขัดที่ เหนือข้อศอกขวานะคะเราจะดึงเอาซ้ายดึงขวาเข้าหาลำตัว5จังหวะนะคะยืดหัวไหล่ ด้านหลังนะคะแล้วก็จะยืดสะบักไปด้วยนะคะ5จังหวะก่อนทำกระจายสัมปชัญญะก่อนนี่ปลายเท้าไม่หายก้นไม่หายแกนกลางลำตัว นะคะรู้ตรงจุดที่เราหนักขวาจะหนักแต่ซ้ายที่เราดึงก็ไม่หายนะคะเห็นความแตกต่างระหว่างแขนซ้ายกับแขนขวาไปด้วยนะคะ เรียกว่าการกระจายสัมปชัญญะนะ ทีนี้เราจะดึงแขนขวาเข้าหาลำตัว5จังหวะนะคะแม่เล้งเตรียมดูอนิจจังนะ <laughs> มันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะหนึ่งเคลื่อนแล้วก็หยุดนี่อนิจจัง
ค่ะ
มาละ พอมันเปลี่ยนแปลงไปทุกข์ขึ้นมาหนึ่งก้อนนะแต่ตอนนี้มันยังทุกข์น้อยอยู่นะคะ สองเคลื่อนแล้วก็หยุด มันเปลี่ยนแปลงไปอีกละนะแม่เล้งหนักเพิ่มขึ้นอีกนะดูทุกข์ก้อนที่สองดูความตึงของหัวไหล่ สามเปลี่ยนดึงขึ้นมาอีกเปลี่ยนแปลงไปอีกทุกข์ไม่เท่าเดิมนะคะหนักเพิ่มขึ้นอีกในระดับที่สามแต่มันเป็นทุกข์ที่มันยังพอทนได้อยู่นะไม่หนักไม่เบาเกินไป สี่แขนซ้ายดึงขวาเข้าหาลำตัวเห็นทุกข์หนักเข้าอีกหนึ่งก้อนเปลี่ยนแปลงไปอีกละหนักเพิ่มขึ้นนะเห็นความหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ห้าดึงให้ชิดลำตัวมากที่สุดค่ะเห็นตึงที่สุดของหัวไหล่ถึงสะบัก เห็นดูสังเกตว่ามันตึงไปถึงไหนบางท่านอาจจะตึงถึงคอ ตึงไม่เหมือนกันแต่ก้นไม่หายนะคะก้นรู้อยู่ใช้ตาในสแกนว่าไปทั้งตัวดูสบายๆทีนี้เราจะ บำบัดเอาทุกข์ออกค่ะพอเราจะทุกข์มากขึ้นเราจะไม่ให้มันทำร้ายร่างกายจนทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ เราจะเปลี่ยน อนัตตาที่ไม่มีที่สิ้นสุดให้มันเป็นปัญญาดูหนักคลายเป็นเบานะแม่เล้งนะ ห้าถอยแขนลงมาเห็นทุกข์ดับไปชัดๆหนึ่งก้อน สี่ถอนแขนลงมาทุกข์ดับไปก้อน สามดูมันหนักไปอีกหนึ่งก้อนเป็นกลางๆสองวางแขน หนึ่ง คลายแขนสองข้างมีเห็นความสบายเกิดขึ้นแล้วก็ รู้อยู่ว่ามันสบายเกิดขึ้นนะคะ รู้มันเฉยๆยกแขนซ้ายขึ้นมาค่ะเปลี่ยนบ้างข้างบ้าง เอาแขนมือขวาไปล็อกเหนือข้อศอกซ้าย ก่อนทำเราจะกระจายสัมปชัญญะด้วยดูที่ก้นตัวไม่หายระลึกเสมอว่าตัวไม่หายนะทีนี้เราจะมาดูละ ดูอนิจจังของข้าง ดูทุกข์ของข้างซ้ายบ้าง อนิจจังเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เป็นทุกข์ทุกทีนะคะ เริ่มค่ะหนึ่งเคลื่อนแล้วก็หยุดหนึ่งนี่อนิจจังเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงไปเป็นทุกข์ทุกข์ในระดับที่หนึ่งคือทุกข์น้อยๆหนักน้อยๆสองเคลื่อนแล้วก็หยุดค้างไว้ดูทุกข์เพิ่มขึ้นระดับที่สอง สามดูมันตึงอีกทุกระดับที่สาม สี่ดูมันตึงหัวไหล่ข้างซ้าย รู้ตึงที่ไหล่ซ้ายแล้วสังเกตไหล่ขวาไปด้วยนะคะ สังเกตไหล่ขวามันต่างกันยังไงถ้าข้างไหนข้างไหนเบากว่า ห้าดูอาการตึงที่สุดหัวไหล่ซ้ายชิดลำตัว ไหล่ซ้ายเวลามันตึงมันตึงไปถึงไหนบ้างมันไม่ได้ตึงเฉพาะไหล่ซ้ายคอตึงไหมบ่าตึงไหมสะบักตึงไหมนะคะ ทีนี้เราจะบำบัดเอาทุกข์ออกค่ะเอาตาในไปเห็นละทุกข์พวกนี้เราไม่ไหวละเราจะปรับเอาหนักคลายเป็นเบาแต่เราต้องเห็นกระบวนการที่มันหนักหนักเนี่ยมันคลายเป็นเบายังไงนะคะถึงจะเป็นปัญญานะแม่เล้งถ้าเราไม่ดูไม่เห็นมันนะว่ามันหายไปยังไง
ค่ะค่ะ
มันไม่เกิดปัญญานะคะ ทีนี้เราจะลดแขนลงมาค่ะลดแขนลงมาห้าจังหวะเหมือนกัน ห้า หนักคลายไปหนึ่งก้อนเห็นชัดๆว่ามันหักหายไปหนึ่งก้อน สี่ดูหนักหายไปหนึ่งก้อนลมเบาเกิดขึ้น สามคลายแขนลงมาอีกหนึ่ง จังหวะเห็นหนักคลายไปอีก สอง หนึ่ง ลดแขนสองข้างลงมาค่ะ อนุโมทนากับพี่ๆทุกท่านนะคะ